สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะคะ วันนี้เราก็กลับมาเจอกันนะคะ ที่อู่หรรษาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ทางอู่ก็มีรถมาลงใหม่สองคันนะคะ ก็เป็นรุ่นเดียวกันเลย เป็นหัว Isuzu Robocop นะคะ สีขาวทั้งสองคันนะคะ เครื่องของคันนี้คือเครื่อง หก เอช เค ค่ะ สองร้อยสี่สิบ แรงม้านะคะ เป็นเครื่อง หก สูบเทอร์โบนะคะ อ่า เป็นหัวแคปทั้งสองคันนะคะ เดี๋ยวเรามาชมคันแรกกันก่อนเลยนะคะ คันนี้นะคะ หัวเดิมๆนะคะ ก็มาจากญี่ปุ่นเป็นสีขาวนะคะ อะไหล่แต่งที่มีมาคือแก้มกับกันชนนะคะ คันนี้ เป็นคัสซีนอกเครื่อง หก เอช เค ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากได้เครื่องตัวนี้หัวตัวนี้ไปไว้ใช้งานนะคะ ทางอู่ของเราก็มีมาลงสองคันนะคะ มาเลือกชมได้นะคะ ที่อู่เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินเช็ครายละเอียดรอบๆคันทั้งสองคันเลยนะคะ อ่า เราไปดูคอนโซลภายในหัวเก๋งของคันนี้กันก่อนเลยนะคะ วันนี้ลมแรงนะคะ เสียงอาจไม่ชัดนะคะ ก็ขออภัยทุกท่านไว้ด้วยนะคะ คอนโซลของคันแรกนะคะ ขากระจกนะคะ ก็มีโครเมียมมาด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ภายในหัวเก๋งนะคะ มาสภาพนี้เลยค่ะ ถังลมค่ะ อ่า คัสซีของคันนี้ยาวประมาณ หก เมตรนะคะ เป็นคัสซีหน้าเต็มค่ะ ช่วงล่างเป็นถุงลมนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นแหนบให้ลูกค้าได้นะคะ สำหรับใช้เป็นรถดั้มใช้งานนะคะ ตัวนี้เป็นคัสซีหน้าเต็มนะคะ แต่ช่วงล่างมาเป็นถุงลมค่ะ มาหน้าเต็มเลยนะคะ ถังน้ำมันมาเป็นถังนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะ เดี๋ยวจะยกหัวให้ดูเครื่องยนต์กันบ้างค่ะ อ่า นี่คือข้างล่างหัวเก๋งนะคะ ของคันแรกนะคะ อ่า เครื่องยนต์มาสภาพนี้เลยค่ะ หก เอช เค นะคะ มาสภาพนอกเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อ่าสำหรับคันนี้ก็มาสภาพนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมอีกคันหนึ่งนะคะ รุ่นเดียวกันเลยหัวแคป หก เอช เค นะคะ เป็นหัวสีขาวเหมือนกันนะคะ อ่า ตัวนี้เลยค่ะ อะไหล่แต่งของคันนี้นะคะ มีซี่กระจังกับกันชนนะคะ ที่เป็นโครเมียมมาจากนอกนะคะ หัวสีขาวทั้งคันเหมือนกันค่ะ คอนโซลหน้าหัวเก๋งนะคะ ตัวนี้เป็นคัสซีช่วงดัมมาจากญี่ปุ่นเลยค่ะ ถังลมมาเป็นถังนี้นะคะ เดี๋ยวดูคัสซีรอบๆคันเลยค่ะ เขาท้าย ถังน้ำมันมาเป็นถังนี้เลยนะคะ ถังร้อยลิตรค่ะ เดี๋ยวดูคอนโซลอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็จะยกหัวให้ดูเครื่องยนต์นะคะ อ่าสำหรับเครื่องยนต์อีกคันหนึ่งนะคะ มาสภาพนี้เลยค่ะ ลมแรงนะคะ เสียงอาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ ก็ขออภัยทุกท่านไว้ด้วยนะคะ ดูบุกันความร้อนใต้หัวเก๋งกันบ้าง เกียร์มาเป็นตัวนี้เลย เดี๋ยวพาไปชมเครื่องยนต์อีกฝั่งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะก็ไม่ได้สตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังนะคะ ก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ไม่มีทีมช่างเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็มีรถมาลงใหม่สองคันนะคะเป็นหัวโรบอคอปหัวแคปค่ะเครื่อง หก เอช เค ทั้งสองคันคัสซีนอกนะคะคันที่อยู่ข้างหน้าเรานี่ก็เป็นคัสซีช่วงดัมเลยนะคะ อีกคันนึงนะคะที่อยู่ตรงนั้นนะคะเป็นช่วงยาวนะคะซีหน้าเต็มแต่ว่าช่วงล่างเป็นถุงลมนะคะทางอู่ก็เปลี่ยนเป็นแหนบให้นะคะ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะที่มองหาตัวนี้อยู่นะคะทางอู่ของเรามีมาลงให้ชมสองคันนะคะก็โทรมาสอบถามกันก่อนได้หรือจะแวะมาชมรถตัวจริงได้ที่อู่เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะขอบคุณทุกท่านมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะลาไปแล้วสวัสดีค่ะ